Market Talk เช้าวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมชิมช็อปไข่ครอบคาบสมุทรสินค้า จี ไอ อาหารพื้นถิ่นของชาวอำเภอสทิงพระจากจังหวัดสงขลาครับต้อนรับประธานวิสาหกิจชุมชนดรอภิวรรณดำแสงสวัสดิ์อยู่กับเราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะฮะเดินทางมาจากสทิงพระเลย
ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
โห คุณผู้ชมหลายคนสงสัยถ้าไม่ใช่คนใต้นะ
ค่ะ
เขาจะถามว่าไข่ครอบคืออะไรบางคนเรียกผิดเป็นไข่ครอบด้วยตกลงมันชื่ออะไรฮะ
ไข่ครอบค่ะเอามาครอบใช่ค่ะ
ไข่ครอบแบบครอบอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
เอาเปลือกอีกด้านมาครอบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แน่นอนถ้าเป็นไข่ไข่ครอบก็คือทำมาจากไข่แน่ๆใช้ไข่อะไรครับ
ใช่ค่ะไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ดอ่ะเราจะนำมาเอาเราหน่อยนะฮะ
ค่ะ ไข่เป็ดนี่ต้องเป็นไข่เป็ดที่คาบสมุทรสทิงพระด้วยนะคะ ก็คือ
ที่อื่นที่อื่นไม่ได้ใช่ไหม
ก็จะไม่ได้ จี ไอ
อ๋อไม่ได้ จี ไอ
<laughs> ไม่ได้ จี ไอ
จี ไอ คุณผู้ชม จี ไอ ก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นไข่เป็ดของเขาที่สทิงพระที่คาบสมุทรด้วย
ทางภูมิศาสตร์ ค่ะ สี่อำเภอค่ะ
ต่างกันตรงไหนฮะ
อ่า ตรงที่ว่าในอำเภอสี่อำเภอนี้นะคะ
ดรฮะ ครับ
มีอำเภอสทิงพระ อำเภอระโนด แล้วก็กระแสสินรวมทั้งสิงหนคร
โอ้โห
สี่อำเภอนี้นี่นะคะ ก็คือว่าเขาเลี้ยงเป็ดโดยใช้ มันจะมีหัวกุ้ง เปลือกกุ้ง หรือเปลือกปูมาบดผสมกับอาหาร เขาเรียกว่ามีไคโตซานทำให้ไข่แดง
เดี๋ยวนะ คุณผู้ชม <laughs> มันคือเป็ดพรีเมียมมากคือกินอาหารทะเล หัวกุ้ง
เปลือกหัวกุ้ง เปลือกกุ้ง
เปลือกกุ้ง
ค่ะ แล้วก็เปลือกปู แล้วก็เอามาบดผสมกับอาหารค่ะ
คือความเป็นอยู่ของเป็ดที่นั่นดีมากใช่ไหมฮะคุณภาพชีวิตดีมากใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อาหารทะเลเลยค่ะ
แล้วแล้วตัวไข่ครอบมันมันเป็นอาหารทีมงานบอกว่ามันเป็นอาหารพื้นถิ่นอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่คนที่ใต้รู้จักกันอยู่แล้วเป็นร้อยร้อยปีเลยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่มาอย่างนี้นะคะ เมื่อร้อยปีที่แล้ว
ครับ
เขาจะไม่มีอะไรมาเคลือบผ้าใช่ไหมคะ
อืม
มันจะมีพวกเส้นด้ายหรือว่าอวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ อืมอืมอืม
แล้วถ้าเกิดเอาอวนนั้นลงไปในน้ำ
ครับ
ไม่นานมันก็ผุเขาก็เลยเอาไข่ขาวนะคะเอาไข่ขาวเนี่ยค่ะมาเคลือบกับตัวอวน
อ่า ครับ อ่า
อ่า ไม่ใช่จุดประสงค์เดียวแค่ว่าให้มันยืดอายุของอวนไม่ใช่
ครับ
แต่มันเป็นการเรียกให้ปลามาที่อวนอ่า
คือได้กลิ่น
ใช่
ได้กลิ่นของไข่ขาวแบบโชยมาในน้ำในกระแสน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เลยทำให้ปลามาติดในอวนได้เยอะขึ้น
อ๋อ
อ่าทีนี้พอเอาไข่ขาว
ว้าว ครับ
มาทำอวนแล้วจะทำยังไงต่อไข่แดง
ฮะ
เขาก็เลยเอาไข่แดงนี่แหละค่ะ มาใส่ในเปลือกอีกข้างหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราตอกปั๊บเนี่ยเปลือกอีกข้างหนึ่งมันก็อาจจะเสียไปใช่ไหมคะ
อ่ะ ต่อไข่เป็ดปุ๊บเอาไข่ขาวไปทำอวน
ก็เลย ค่ะ
ไปชุบอวนเพื่อเรียกปลาเรียกสัตว์น้ำมาเกาะอว่นอ้าวไข่แดงที่เหลือเอาทำอะไรก็เอามาใส่เปลือกไข่ที่ตอก
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ แต่ก่อนจะใส่ในเปลือกเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ
มันต้องเพิ่มรสชาตินิดหน่อย ก็พาไปแช่น้ำเกลือค่ะ
ฮะ
อ่าใช่ค่ะไปแช่น้ำเกลือปกติเขาจะแช่กันห้าชั่วโมง
ฮะ ครับแต่ของเรา
แต่แต่ของของกลุ่มเรา
ฮะ
สองชั่วโมงค่ะ
เอ้าทำไมถึงเร็วกว่า
อ่า
เพราะอะไรครับ
คือหนึ่งล่ะขั้นตอนจะต่างกันนิดนึงเราเอาเกลือมาต้ม
อือหือ อืม
นะคะคือปกติเขาจะเกลือใส่ในน้ำดื่มเลย
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ของเราเอาเกลือมาต้มในน้ำค่ะทำให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ
อือหือ อือหือ
นะคะแล้วก็เอาไปแช่เอาไข่แดงอย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ดึงไข่แดงออกมาแช่ ระยะเวลาในการแช่เราแช่ไม่นานค่ะ
ครับ
เหลือสามชั่วโมง
เหลือสามชั่วโมง
อ่าเหลือสามชั่วโมงแต่ย้ำนิดนึงค่ะไข่ที่เอามาทำเนี่ยต้องเป็นไข่เป็ดสดเท่านั้น
อือหือ
ค่ะที่ที่กลุ่มนะคะก็คือว่ามีอีกกลุ่มที่เราเป็น network กันเนี่ย
ครับ
เขาจะมีไข่อยู่ ขายทั่วภาคใต้นะคะ
อือหือ
มันจะมีให้เลือกหนึ่งก็คือไข่สดในวันนั้นเรามาทำตัวไข่ครอบ
อ่า
อ่าแล้วอีกสามวันไข่สามวันที่เก็บไว้เนี่ยค่ะ
อืม
เอามาทำเป็นไข่ตุ๋นเรามีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นไข่ตุ๋นสมุนไพร
อ๋อ โอ้
หรือว่าพวกไข่พะโล้คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
อ่า
ก็อยู่ในระหว่างการขออย.อยู่ตัวนั้นนะคะ
แต่ถ้าเป็นไข่สดที่เก็บภายในวันเดียวก็คือเอามาทำเป็นไข่ครอบคาบสมุทร่ก็ตั้งชื่อให้เลยว่าเป็นคาบสมุทร
ใช ใช่ค่ะ
จี ไอ สทิงพระไปเลย
อ่าที่ได้ จี ไอ เพราะว่าความเป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นตรงนั้นแหละค่ะ
อือฮึ ฮะ
ก็เนื่องจากเป็ดเนี่ยทานหัวกุ้งเหมือนที่ที่เรียนได้ทราบใช่ไหมคะ
ทานกุ้งเปลือกกุ้ง อ่าอ่า
เสร็จทีนี้เนี่ยมันก็เลยแถบเขาเรียกว่าแถบคาบสมุทรตรงนั้นเนี่ยกินเนื้อที่สี่อำเภอเหมือนเมื่อกี้ที่ว่านะคะมันจะมีฟาร์มเป็ดอยู่เรียงรายกันเลยกับชายเล
ฮะ ครับ อืมอืมอืม ครับ
เราเลยเอาไอเดียตรงนั้นแหละค่ะมาตั้งเป็นแบรนด์ว่าแขเล
แค่เล
<laughs> คือจริงๆคำว่า
แค่เล นี่นะคุณผู้ชม
ขอแอแขแขเลเนี่ยค่ะ
อ่าอ่าแค่เล
แขเลขอแอแขแขเล
ฮะ
จะอ่านเป็นใต้หรือกลางก็คือแขเลความหมายคืออะไรก็คืออยู่ใกล้ทะเล
แค่เลอ๋อแค่นี้แค่ทะเลนี่เอง
แขแขเนี่ยแขเนี่ยแขแขใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตอนแรกผมอ่านนะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ถามด็อกเตอร์เลยนะแค่เลผมก็แบบเก่งไง ลูกค้าชาวใต้มาเยอะไง Market Talk ผมก็แค่เล่แค่เล่ผมก็แปลเองเลยแปลเลยรู้ไหม
อ่า ค่ะ
ก็แค่มองอ่ะ <laughs> สรุปไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม
คือใกล้ทะเลแล้วไม่ใช่ใกล้ทะเล
ใกล้ทะเลก็แบบอ๋อนี่ไงทะเลอยู่แค่นี้เองประมาณนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่คำว่าใกล้ทะเลมันไม่ใช่ใกล้ทะเลแค่อ่าวไทย
ครับอืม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 
มันจะมีฟาร์มอีกเยอะเลยที่อยู่ใกล้กับทะเลสาบเพราะฉะนั้นเนื้อที่ที่มันอยู่เป็นเป็นส่วนที่แคบตรงนั้นนะคะมันถูกขนาบข้างด้วยทะเลสาบสงขลาและก็ทะเลอ่าวไทย
ครับ อืม ฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะแค่เลหรือใกล้ทะเลสองทะเลเลยค่ะ
อ่าคุณผู้ชมอยากรู้ไหมรสชาติมันเป็นยังไงคือหน้าตามันมามาแบบเนี้ยคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยคือตอนเอาที่ที่ด็อกเตอร์บอกว่าเอาไข่
สองฟองไข่แดงสองฟองมาใส่
สองฟอง เทลงไปแต่ต้องปรุงเกลือก่อนไปต้มน้ำเกลือก่อน
ใช่ค่ะ อ่าน้ำเกลือนี่คือต้มตั้งไว้ให้เย็นพอเย็นเราก็เอาไข่แดงเนี่ยไปใส่ไปแช่ไว้แค่สามชั่วโมงมันก็ซึมซับเข้าไปในไข่แดง
เอาต้มตั้งไว้ ไข่แดงไปใส่แช่อ่า แล้วมันก็ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมา
อ่าไม่ค่ะเราไปนึ่ง
มันจะเป็นยังไง อ๋อไปนึ่ง
อ่าทีนี้คือถ้าสมัยโบราณเนี่ยพอเขาเอาไข่แดงที่แช่เกลือแล้วนี่นะคะ
ฮะ
เขาพาไปใส่เปลือกเสร็จปั๊บเขาไปตากแดด
ตากแดดอีก
อ่าตากแดดเขาจะไม่นึ่งนะคะ เมื่อก่อนเขาไม่นึ่งเขาตากแดด
ฮะ
แต่เมื่อตากแดดแน่นอนมันก็มีแมลงวันมีแมลง
อ่ามีเชื้อโรคมีฝุ่นนู่นนี่นั่น่
ใช เขาก็เลยเอาเปลือกอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาครอบไว้
อ่า อ๋อ
อ่าก็เลยกลายเป็นไข่ครอบ
อ๋ออ๋อถ้าเป็นสมัยก่อนก็ครึ่งครึ่งฟองเอาไปตากแดดเลย
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ของของดรคือรุ่นใหม่ก็คือเพื่อความสะอาดไฮจีนนิดนึง
ใช่ค่ะ
ครอบลงไปแล้วเอาไปนึ่งมันก็เลยฟูดีขึ้นมา
อ่า แต่การนึ่งเราทำในโรงงานที่มีอย.นะคะ
อืม อืม
เราไม่จำเป็นต้องครอบแล้วค่ะ
ไม่ต้องครอบแล้ว
ก็คือเรานึ่งทั้งอย่างนี้เลย ใช้เวลานึ่งนี่คือหนึ่งต้องเน้นมากๆอยู่สองอย่างที่จะต้องควบคุมเพื่อที่จะให้มันเป็นลักษณะที่สีแดงแล้วมัน
อ๋อ ฮะ คืออะไรบ้างครับ อือฮึ
นะคะหนึ่งก็คือระยะเวลา
อืม
นะคะสองก็คืออุณหภูมิ
ระยะเวลาต้องนานแค่ไหนฮะดร
ตรงนี้จะนานเหตุผลที่ต้องนึ่งนานเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้มันค่อยๆสุก
อืม ครับ อื
แล้วอุณหภูมิต้องน้อยมากๆค่ะ
ม
คือถ้าปกติเราต้มน้ำหรือแกงมันจะร้อยแปดสิบองศาแต่
อ่าเดือดปุดปัดปุดปัด
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราจะอยู่ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบเท่านั้นเอง
นะฮะ
เพื่อที่จะให้ค่อยๆ
เบาๆอืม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 
สุกนะคะแล้วเราจะมีอยู่สามชั้นสาม
ครับ
layer ในการนึ่งนะคะ
ฮะ
layer ล่างสุดมันได้รับความร้อนมากที่สุด มันก็จะได้เป็นไข่สุกที่สีจะออกเหลือง
อืม ประมาณ ออกเหลืองส้มนิดๆ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ระยะกลางนะคะ
ใช่ไหมฮะ ตอนนี้คุณผู้ชม
อ่า
อ่าแต่ถ้า
กลางนี่ก็คือ medium medium rare
อ่า medium rare ก็ขยับมานิดนึง
ก็จะขยับมานิดนึง
อ่ามานิดนึงแบบนี้แต่ถ้าแบบ
ส่วนที่สามอองเซน
rare เลยอ่าออนเซนอ๋อออนเซน
อองเซนอองเซนจะไม่ได้มาโชว์ เนื่องจากว่า shelf life มันสั้น
อ๋อแต่แต่ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ
มันจะแบบสุกนิด
อันนี้คือ medium rare เหรอประมาณประมาณ
ๆอ่า
medium นะ medium rare นะคุณผู้ชมนะ
ใช่ใช่ใช่ใน medium ส่วนใหญ่จะเอามา medium ค่ะ
สุกประมาณนี้อ่า
ที่สุกก็ตรงโน้นเลยค่ะ
อ่า โอ้เสียดายแบบออนเซนนะ
ค่ะ อองเซนไม่ได้เอามา
ผมนี่ชอบออนเซนมากเลยคุณผู้ชม อยากรู้ละผมน้ำลายสอแล้วนะฮะแล้วเวลาเขาทานยังไงคุณแม่ อย่างนี้ไหมฮะ
ปกตินี่นะคะก็จะทานกับแกง
นี่คุณผู้ชม
อาจจะเป็นแกงไตปลาแกงส้ม แต่ถ้าเราไม่มีแกงพวกนั้นเราก็ใช้น้ำจิ้ม ซึ่งเราปรับสูตรน้ำจิ้มให้เข้ากันกับตัวไข่ครอบนี้
อืม
เดี๋ยวลูกก็ทานค่ะ
เดี๋ยวดรผมรบกวน เทเทน้ำจิ้มนะผมผมจะลองแบบว่าไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะคุณผู้ชมนะนี่ครั้งแรกของผมเลยนะเป็นการ
ค่ะ
test ครั้งแรกเลยสำหรับไข่ครอบและมาจากคาบสมุทรด้วยคุณผู้ชม มันมันแน่นมากดรครับ
ใช่ค่ะเนื้อแน่นค่ะมันแวว
โอ้คุณผู้ชมมันแน่นมากดูดิ ว้าวมาดูข้างในฮะ ฉ่ำๆของของแบบไม่ใช้น้ำจิ้มนะ
ฮะทานก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ
หืม แน่นปัก
และจะไม่มีกลิ่นคาว เนื่องจากว่าเราควบคุมความร้อนค่ะ
ไม่คาวไม่คาวไม่คาว แล้วก็มันมีแบบรสชาติแบบนิดๆอ่ะ คือการปรุงมาแล้ว
ใช่ค่ะใช้น้ำเกลือค่ะค่ะ
เราไม่ได้จัดจ้านเลย ดีฮะลองลองเป็นน้ำจิ้มไหมฮะ
เดี๋ยวนะคะ โอเค
อืมอืมอืมคุณผู้ชม
ได้เยอะไปไหมคะ
ปกติเขาทานเป็นลูกเลยไหมฮะ
ก็หนึ่งคนก็สองสองไข่แดงสองฟองก็คือหนึ่งลูกของไข่ครอบ
ไม่เวลาเวลาเขาตักเวลาเขาตักทานนะฮะคือแบบ
โอ้หนึ่งลูกคำเดียวเลยค่ะ
แล้วยังไง เขาต้องแบบคว้านอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะขวานใส่จานแล้วก็มาทานกับ
โอ้โห คุณผู้ชมลองดูไหม เอาแบบแบบแม่ด็อกเตอร์บอกนะ
<chuckles>
มา
คำเดียวเลยลูก <chuckles>
นี่ฮะ ไป หืม หืมเข้ากันมากดูนะครับ ซีฟู้ดคือเด็ดมาก บวกกับความข้นของไข่ความแน่น ของเนื้อสัมผัส
ค่ะ
จุยซี่มากๆอร่อยเลยฮะดรอร่อยมาก
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่เคยทานผมแนะนำต้องมีน้ำจิ้มนะ
ใช่ค่ะ แล้วคู่กันนี่จะอร่อยมากค่ะ
ปกติคนใต้เขาทานไข่ครอบกับอะไรนะอีกทีนะ
มีแกงไตปลา แกงส้ม แล้วก็ข้าวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ นี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ
เขาอยู่เลยข้าวหมดหม้อ
หมด <chuckles>
อืมถ้าเราซื้อมาแล้วมันอยู่กับเราได้นานแค่ไหนฮะ
ถ้าอยู่นอกอุณหภูมิปกตินะคะจะดูได้
ครับ
สาม วันเท่านั้นเอง อายุการเก็บ
อืม
สาม วันเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราใส่ตู้เย็นที่อุณหภูมิ ห้า องศาอยู่ได้ หนึ่ง สัปดาห์
อืม
แต่ถ้าเราต้องการเก็บให้ให้ได้เป็นเดือนนะ เข้าช่องฟรีซเลยค่ะ ได้เป็นเดือน
แล้วเราจะทานก็คือออกมาให้มันละลาย
ใช่ค่ะมาตั้ง
ไม่ต้องไปนึ่งไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะ
ไม่ต้องเลยค่ะค่ะ
ก็ทานได้ปกติ
ใช่ค่ะ ถ้านึ่งมันจะเกิดความสุกที่มากกว่านี้ และจะจะไม่อร่อยเท่านี้ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นยังไงฮะสำหรับรายการ Talk Together ยังไงฮะปกติขายขายยังไงฮะ
ปกติอ่าปกตินี่ขายอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ เพราะว่านี่คือไข่สี่ฟองนะคะ
ไข่สี่ฟอง
ไข่แดงสี่ฟองเลยนะคะ
โอ้ถูกนะคุณผู้ชม
สี่สิบ บาท แต่ที่นี่นะคะจะให้ สาม แพ็ค หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ปกติหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะสามแพ็คเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนี้จัดโปรโมชั่นสำหรับ Market Talk นะคุณผู้ชมสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทใครอยากทานโปรตีนเยอะๆใช่ไหมฮะจัดเลย
ใช่ค่ะ จัดเลยค่ะ
ใครเล่นกล้ามเพื่อสุขภาพ wellness นิดนึงนะฮะ
อ่า
จัดเลยคุณผู้ชมแล้วก็สะอาดมากๆด้วยแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถ้าใครสั่งเกิน สิบ แพ็คขึ้นไปจะแถมน้ำจิ้มให้ หนึ่งแพ็คไซส์
น้ำจิ้มแบบ
แปดสิบ
ไซส์แปดสิบอันนี้คือไซส์แปดสิบ
ใช่ค่ะจะจะแถมไปนะคะ
อ๋อโอเค คุณผู้ชมลองโทรเข้ามานะฮะหมายเลขโทรศัพท์ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เก้า ห้า หก สาม เก้าแล้วก็มี Facebook ไล่ทิภูตานะครับแล้วก็ ไลน์ แอดดรอภิวันขึ้นให้ที่หน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ได้นอกจากไข่ครอบคาบสมุทร จี ไอ แล้ววันนี้แม่ดรยังพาตัวอื่นมาด้วยที่มีการขยายผลต่อมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ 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 เริ่มต้นจากการที่เราตั้งเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีนักเรียนผู้สูงอายุประมาณ
ครับ
สี่สิบ กว่าท่านเนี่ย
อืม
เราก็เริ่มต้นจากการที่เอากล้วยเนี่ยค่ะ มาทำเป็นผงกล้วยดิบค่ะ
เป็นผงกล้วยดิบ
ค่ะ ผงกล้วยดิบตัวนี้เลยค่ะ
แบบนี้นะฮะ
ค่ะ เอามาช่วยในเรื่องกรดไหลย้อน เพราะว่า เอ่อ อายุประมาณสัก สี่สิบห้า ขึ้นไปก็เริ่มที่จะมีเรื่องกรดไหลย้อนแล้วนะคะ
ฮะ นี่ฮะคุณผู้ชม
ค่ะก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเฉพาะในชุมชน เฉพาะสมาชิกกันเองก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม
แต่ในที่สุดก็ออเดอร์เข้ามา
รัวๆ
รัวๆค่ะ
เป็น organic green คุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ต่อยอดแล้วเห็นมีผงไปทำแกงเลียงด้วยอันนั้นทำมาจากอะไรครับ
อ่า ใช่ค่ะ ตัวนี้นี่ทำจากปลีกล้วยค่ะตรงค่ะ
ปลีกล้วยนี่คุณผู้ชมนี่ปลีกล้วยอยู่นี่นี่หน้าตาปลีกล้วยนะฮะ
เราเอาปลีกล้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ผสมกับผักอื่นๆอีกสี่ผักเพื่อที่จะมากระตุ้น
ครับ
น้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอด
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะ เพราะว่ากรณีคุณแม่หลังคลอด ปัจจุบันนี้จะไม่มีคนอื่นเข้ามาดูแลเรื่องอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ชงดื่มได้เลยค่ะ
อ๋อแบบสำเร็จรูปเลย
นะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วถ้ากรณีเรามีผักจะผักอะไรก็ได้ที่มาแกงเลียงเนี่ย
อ่ะ เติมผักเข้าไปอีก
เติมผักเข้าไปได้เลย
แต่ถ้าไม่เติมผักก็ได้
ไม่เติมผักอ่าก็ได้
เพราะในนี้ก็มีมีมีอินกรีเดียนของมันที่เป็นผักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าอยากเข้มข้นหน่อยอยากได้รสสัมผัสของผักสดก็เติมผักสดเข้าไป
ใช่ค่ะ
อันนี้คือปรุงให้แล้วไม่ต้องเติมอะไร
ไม่ต้องเติมอะไรค่ะน้ำหนึ่ง
โอ้คุณผู้ชม
น้ำครึ่งลิตรหนึ่งซองเพราะฉะนั้นได้สี่เสิร์ฟเลย
น้ำครึ่งลิตรหนึ่งซอง ซองนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบห้าบาทค่ะ
แปดสิบห้าบาทผงกล้วยเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ
ผงกล้วยดิบร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทอ่ะ
สำหรับงานนี้นะคะเพราะจริงขายอยู่
อ่ะยังไม่หมดนะเฉพาะ Market Talk ของเรานะแล้วมีนี่อีกฮะ ถ้าใครไม่ชอบเป็นผงแบบนั้นโอ้โหต้องมานั่งตักทีละช้อนสองช้อนอ่ะ
ราคาเดียวกันเลยค่ะร้อยยี่สิบเก้า
ทำมา ทำมาเป็นซองเลยฮะเป็นซองแบบสำเร็จรูป
ค่ะ ค่ะ
อาร์ ที ดี Ready to Drink นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถจัดได้แล้วก็นี่ยังมีฮะเป็นสกินแคร์ใช่ไหมคะ
Ready to drink ค่ะ
อ่าเป็นยังไงฮะตัวนี้คือ
เราเอาเปลือกกล้วยค่ะ คือเราทำผลิตภัณฑ์กล้วยหลายตัว แล้วทีนี้มันจะมีเปลือกเหลืออยู่
อืม
พอเปลือกเหลืออยู่ก็เอาไปศึกษากับทีม
อ่าอ่า
เอ็น ไอ เอ ด้วยนะคะ
ครับแล้วอืม
แล้วก็ ทำออกมาสกัดออกมา
ครับแล้วก็มีกล้วยตากเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ในมือผมสี่อันนี้หนึ่งแพ็คกี่ชิ้นฮะ
ข้างในนี้จะเป็น
ห้าห้าสิบกรัม
ห้าสิบ กรัม ขึ้นอยู่กับว่าไซส์เช่น
เอาไซส์
สองลูกหรือ สาม ลูกก็แล้วแต่ค่ะ
อ่าสองลูกสามลูกนี่สี่แพ็คนี้เท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งร้อย บาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทราคาย่อมเยาวมากแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบพระคุณจริงๆสำหรับดรอภิวานดำแสงสวัสดิ์นะฮะแล้วก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนอยู่ที่อำเภอสทิงพระด้วยนะฮะ
อำเภอระโนดค่ะใช่ค่ะอยู่ที่อำเภอระโนดอยู่ในคาบสมุทร
อำเภอระโนดอยู่ที่ระโนดนะฮะแต่ว่าสินค้าของเราเป็นคาบสมุทร
สี่อำเภอใช
สี่อำเภอ ชอบ่อำเภอที่นี่มากใครอยากรู้เรื่องราว Telling Story ของไข่ครอบคาบสมุทรสทิงพระเข้าไปที่ Facebook ของทาง ไร่ทิภูตาได้เลยนะฮะวันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะ
ที่ภูตา ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ คุณผู้ชมสนใจสินค้าติดต่อเข้ามาได้นะครับส่วนสินค้าตัวไหนแบรนด์ไหนอยากเข้ามาร่วมรายการก็ติดต่อเข้ามาได้ที่คุณพิ ตานะฮะที่เบอร์ที่ที่หน้าจอวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ